ใครกำลังมองหาครับรถ เอส ยู วี นะครับห้าที่นั่งนะครับตัวขับเครื่องสี่ล้อนะครับโฉมไม่ได้ change ครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่พัน บาทต้องคันนี้ครับ Honda CRV ครับ สองจุดสี่ อี เอส ครับ โฟร์ ได้ขับสี่ครับรถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นตัวของตัวโฉมหน้าไม่ได้ change แล้วนะครับมาพร้อมกับงานไฟหน้าครับที่เป็นงานไฟ Full แอล อี ดี นะครับมีงาน Daytime Running Light พอพร้อมกับงานไฟตัดหมอกที่เป็นงาน แอล อี ดี ให้แล้วนะครับล้อเอกลักษณ์ครับของตัวนี้ครับตัวไม่ได้ change ครับ สิบแปด นิ้วเดิมๆจากโรงงานได้ยางครับปี สองพันยี่สิบสาม ของตัวกูดเยียร์เลยครับกระจกข้างนะครับมาพร้อมตัว Honda Lane Boss นะครับกุญแจ keyless มีให้พร้อมแผงประตูด้านหน้ามีโลของตัว smart key ครับคู่มือของการใช้งานคันนี้มีให้ครบนะครับมาพร้อมโลของตัว kick sensor ให้พร้อมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับห้ามพลาดรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่สนใจรถมือสองคัดเกรดทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่องส่วนลดรถมือสองกระทางเม้งเพชรยนต์นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โกดังสามของทางสาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับเรามีอีกหนึ่ง segment ครับของตัวเจ้ารถ เอส ยู วี นะครับห้าที่นั่งนะครับตัวไม่ได้ change นะครับ ในส่วนตรงคลิปที่แล้วนะครับผมทำการรีวิวไปแล้วนะครับในส่วนของตัวนะครับรถที่เป็นเจ็ดที่นั่งของตัว อี แอล นะครับกับตัวโฉมไม่ได้ change นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพามาเจาะลึกกับเจ้าตัว Honda ครับ CRV สองจุดสี่ อี เอส ครับโฉมไม่ได้ change ครับกับรถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่พัน บาทครับรุ่นตัวนี้ครับเป็นตัวรุ่นของตัวโฉมไม่ได้ change แล้วนะครับผลิตของตัวปี ยี่สิบ แล้วนะครับมาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะครับที่เป็นงานสี gloss black ครับสีเงาๆครับตัดด้วยงานโครเมียมพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับไฟฝั่งขวานะครับเป็นงานไฟครับ Full แอล อี ดี เต็มระบบแล้วนะครับมีงาน Daytime Running Light ให้พร้อมนะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่หนึ่งล้านครับสามแสนหกหมื่นบาทครับวันนี้ครับเป็นยนต์ของเราขายเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่พัน บาทครับต้องบอกก่อนนะครับเป็นรุ่นของตัวที่เป็นห้าที่นั่งคันนี้ครับจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครับที่เป็นโฉมของตัว S ครับและก็ตัวที่เป็น อี เอส นะครับในส่วนของตัวระบบของตัว Toyota Sensing นะครับจะมีระบบ ในส่วนของตัวรุ่นที่เป็นเครื่องดีเซลของตัวครับขนาด หนึ่งจุดหก เท่านั้นนะครับรุ่นของตัวคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ นะครับมาพร้อมระบบของตัวขับเครื่องสี่ล้อให้พร้อมนะครับให้ดูไฟฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยใสนะครับเดิมๆนะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกของรุ่น อี เอส ครับที่เป็นงานไฟ แอล อี ดี นะครับหลอดเรียงให้เรียบร้อยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับออกแบบดีไซน์โฉมไม่ได้เช็คออกมาคันนี้นะครับให้ดูพรีเมียมและดุดันมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับเลขทะเบียนที่เป็นหนึ่งขอไข่ครับทอเท่าสี่สี่หนึ่งสี่นะครับของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูดีสำคัญนะครับของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับอาจจะมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเขาทำการเก็บริ้วรอยรายละเอียดงานรอบคันให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับบริษัทของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปี รถของเรานะครับเป็นรถคัดเกรด A นะครับเรามีทีมงานนะครับจัดซื้อที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจนะครับเรามีบริษัทชิคมาตรฐานนะครับของตัวเยอรมันนะครับในการครับตรวจสอบนะครับรถภายในภายนอกช่วงล่างนะครับเข้ามาตรวจสอบให้อีก สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ครับที่ซื้อรถกระทางบริษัทเพชรยนต์นะครับรุ่นของตัวนี้นะครับเป็นรุ่นของตัวรถตัวท็อปนะครับเป็นรุ่นของตัวครับห้าที่นั่งแล้วนะครับจะมาพร้อมกับงานสลูปด้านบนให้เรียบร้อยนะครับรุ่นของตัวที่เป็นงานดีเซลนะครับจะได้เป็นงานเจ็ดที่นั่งครับตัวขับสี่นะครับจะเป็นแล้วก็รุ่นของตัวที่เป็นตัว E กับ อี แอล นะครับจะเป็นงานของตัวเจ็ดที่นั่งเหมือนกันครับแต่รุ่นของตัวห้าที่นั่งจะมีตั้งแต่รุ่นของตัว S และก็ตัว อี เอส นะครับแต่รุ่นของตัว S จะเป็นตัวขับสองนะครับรุ่นของ อี เอส จะเป็นตัวระบบของตัวขับเครื่องนะครับสี่ล้อนะครับด้านข้างนะครับออกแบบดีไซน์ออกมาได้สวยงามเลยนะครับนี้ครับตัดด้วยงานคิ้วโบกซุ้มล้อพลาสติกสีดำนะครับจะได้งานครับล้อแม็กตัวโฉมไม่ได้เชงครับที่เป็นงานครับ แม็กครับลายดอกนะครับคันนี้นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสภาพของตัวแม็กครับเดิมๆอาจจะมีรอยครับติดฟุตบาทเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตัวงานให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับให้ดูนะครับยางครับจะได้ยางครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับของตัวกู๊ดเยียร์แล้วนะครับซีรีส์ยางหน้ากว้าง สองสามห้า ความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด นะครับคันนี้มาพร้อมระบบของตัวการขับเครื่องสี่ล้อนะครับให้แล้วนะครับพร้อมระบบของตัวเบรกดิสนะครับนะครับในส่วนของตัวระบบของเครื่องสี่ล้อนะครับข้อดีของตัวขับเครื่องสี่ล้อนะครับกรณีนะครับที่นะครับฝนตกถนนลื่นนะครับหรือควบคุมการทรงตัวคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานให้เรียบร้อยนะครับโช้คด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ ไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ detail ของตัวงานด้านข้างนะครับออกแบบดีไซน์ของตัวเจ้า segment เอส ยู วี ออกมาคันนี้น่าใช้งานมากๆครับกระจกมองข้างเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับด้านล่างเป็นงานพลาสติกสีดำครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาพร้อมระบบของตัว Honda Lane Boss ครับกรณีที่ทำการตีไฟเลี้ยวนะครับตัวเจ้าคันนี้ครับจะมี กล้องมุม มองอับสายตาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นงานครับโครเมียมตัดงานคาดนะครับด้านล่างเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับขอบกระจกด้านบนจะเป็นงานโครเมียมตัดคาดยาวมานะครับออกแบบดีไซน์ออกมาคันนี้นะครับให้ดูนะครับพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นเจ้ารถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งนะครับแบรนด์ยอดนิยมของตัว Honda น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้นะครับกุญแจ keyless ครับมีให้ระบบของตัว Smart Entry คันนี้ครับมีให้กระจกแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้นะครับกระจกแท้ด้านหน้าเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้มาพร้อมระบบของตัวเซ็นเซอร์ครับด้านหน้านะครับจับมุมกล้องเรดาร์ครับในในกรณีเจอวัตถุนะครับคันนี้ข้างหน้ามีมาให้แล้วครับทั้งสี่จุดเลยนะครับงานสลูปด้านบนนะครับมีให้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างหลักของการดูรถมือสองนะครับปัจจัยหลักของการดูรถมือสองเลยหนึ่งนะครับดู detail ของตัวโครงสร้างนะครับผมไล่ให้ดูละเอียดเหมือนลูกค้ารับชมเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับล้อสวัสดิ์เป็นอาร์คสภาพเดิมนะครับสวยนะครับคันนี้นะครับไม่มีรอยการเคาะงานนะครับหรือรอยการเชื่อมต่อของตัวโครงสร้างด้านบนนะครับ แล้วให้ดูงานเสาบีหัวน็อตเป็นเราขยับด้านบนนะครับก็ด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์ nameplate ต้องอยู่ครบนะครับไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับคันนี้เลขตัวถังต้องตรงกับสำเนาของตัวรถนะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะสีดำนะครับเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้าแล้วคู่มือของการใช้งานคันนี้นะครับมีให้ครบนะครับสู่ของการรับประกันนะครับมีการเข้าสู่เพราะฉะนั้นทุกระยะอยู่แล้วนะครับต่อมาโครงสร้างของตัวงานครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้าย ให้ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีการแกะนะครับหรือการถอดนะครับงานสีเดิมนะครับแผงประตูนะครับสภาพเดิมสวยนะครับเป็นวัสดุที่เป็นนะครับงานหนังหุ้มแล้วนะครับตัดด้วยงานลายไม้ของโฉมรุ่นของตัว อี เอส ให้แล้วนะครับวัสดุเป็นงานหนังพรีเมียมนะครับจอดเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าระบบ central lock ครับแผงประตูด้านหน้าครับมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้มาพร้อมกับตัวงาน tweeter ด้านหน้าให้แล้วนะครับผมทำการไล่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนด้านข้างนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับเดิมๆนะครับหนึ่งคันดูตะเข็บซิลิโคนนะครับหนึ่งต้องไม่แข็งเกินไปนะครับต้องไม่นิ่งเกินไปต้องทำการจิกเข้านะครับให้เห็นริ้วรอยนะครับนี่คืองานโครงสร้างของตัวซิลิโคนเดิมจากโรงงานลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับไล่ให้ดูงานตะเข็บเดิม นะครับสภาพเดิมนะครับต่อมาผมไล่ให้ดูแผงประตูด้านหลังนะครับ body บางๆนะครับเดิมๆเดี๋ยวรอยแทบไม่มีนะครับให้ดูโครงสร้างของตรงงานด้านหลังนะครับสปอตเป็นนาร์กไล่นะครับเดิมสวยนะครับ งานด้านข้างนะครับครีบ robot นะครับต้องอยู่ครบนะครับนี่คืองานครีบ robot เดิมชุดเดิมจากโรงงานนะครับงานเสา B นะครับ detail งานเสาสีเดิมนะครับ body เดิม นะครับหัวน็อต แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายด้านหลังฝั่งซ้ายครับโทษทีครับด้านหลังฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่รอยขยับงาน tweeter เจ้าคันนี้มีให้ให้แล้วนะครับตัดด้วยทีมงานลายไม้สวยๆนะครับวัสดุหนังหุ้มนะครับเกรดพรีเมียมกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าเป็นอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการไล่ตะเข็บซิลิโคนให้ดู ตะเข็บซิลิโคนเดิมนะครับ สภาพเดิมลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับสภาพแม็กของตัวด้านหลังนะครับ แทบจะไม่มีมีรอยชุดบาดนะครับถ้ามีผมทำการเก็บริ้วรอยขัดแม็กให้ทั้งสี่ล้อนะครับถือว่าเป็นเจ้า segment ของตัว เอส ยู วี ที่น่าใช้งานมากนะครับคันนี้นะครับนั่งสบายขับนุ่มๆเลยครับขับในเมืองก็ดีนะครับขับนอกเมืองถือว่านะครับขับได้สบายครับนุ่มๆเลยนะครับยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสามทั้งสี่เส้นแล้วนะครับสภาพหน้ายางไม่มีรอยแตกครับหรือรอยร้าวนะครับให้ดูโช้คด้านหลังแห้งเดิมนะครับ ซุ้มล้อสภาพเดิมอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับช่วงล่างครับเหลียเฟือภายในเก็บรายละเอียดงานและห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับด้านท้ายนะครับจะได้เป็นงานไฟครับ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายนะครับรุ่นของตัว อี เอส ครับจะลมนะครับด้วยงานสีดำ smoke เรียบร้อยนะครับที่เป็นงาน smoke โคมนะครับนะครับสภาพของตัวโคมนะครับเดิมโรงงานกระจังด้านท้ายตัดด้วยงานโครเมียมลากยาวนะครับมีโลโก้ของตัว Honda ไฟฝั่งขวาสภาพเดิมพร้อมโลโก้ของตัว All Wheel Drive ของตัวขับเครื่องสี่ล้อมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินของตัว i-VTEC ยอดนิยมของตัว Honda อยู่แล้วนะครับระบบเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับมีให้สี่จุดแล้วนะครับรอบคันนะครับระบบของตัวความปลอดภัยคันนี้มีให้ครบแล้วนะครับงานสปอยเลอร์พร้อมกับงานไฟเบรกที่สามงาน shark fin ด้านบนครับคันนี้มีมาให้ฝาท้ายนะครับกล้องมองหลังคันนี้มีมาให้นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับมาพร้อมระบบของตัว kick sensor นะครับคันนี้เจ้าคันนี้นะครับก็จะมีให้ระบบของตัว kick sensor ด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับทำการเตะหนึ่งรอบนะครับเจ้าคันนี้ทำการเปิดมา ท้ายได้ครับ แต่เราต้องมีกุญแจนะครับอยู่ในมือนะครับ จะทำการเปิดเตะปิดนะครับ หรือสามารถทำการเปิดเมนวลภายในได้นะครับทำการปิด งานฝาท้ายให้ได้นะครับ ให้ดูงานช่วงล่างก่อนนะครับ งานช่วงล่างล้ออะไหล่เดิมนะครับ แหนบเดิมนะครับ ไม่มีการวิ่งบรรทุกของหนักๆหรือวิ่งทางลูกรังแน่นอนครับ ดูจาก detail ของตรงงานช่วงล่างนะครับ ไม่มีสะเก็ดหิน หรือรอยถลอกของตรงงานช่วงล่างเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำการให้ดูงานฝาท้ายนะครับ งานฝาท้ายผมไล่ให้ดูนะครับ รอยงานเดิมนะครับกระบอกโช้คนะครับ งานหัวน็อตด้านข้าง ไม่มีการแกะนะครับ การขยับ นะครับ ดูจาก detail ของตัวหัวน็อต ไม่มีรอยการขันของตัวงานชุดประแจนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ผมไล่ให้เรียงให้ดูนะครับ งานไฟท้ายแท้เดิม นะครับ จากโรงงานนะครับไล่ตะเข็บซิลิโคนด้านท้ายนะครับ อ่ะผมทำการจิกให้ดู ตะเข็บเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ครับ ตัวยอดนิยมของตัว Honda เลยก็ว่าได้ครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท กับเจ้า Honda ครับ เอช อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส ครับ ตัวขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถ หรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับ เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ต่อมาด้านหลังนะถือว่ากว้างขวางเลยนะครับ ในการครับไปครับปิกนิกนะครับ หรือนั่งในส่วนของตัวงานด้านท้ายนะครับ ในส่วนของตัวล้ออะไหล่ครับจะมีให้เป็นงานล้อแม็กเดียวกับตัวรถนะครับ ชุดประแจแม่แรงมีให้ครบนะครับ งานไฟท้ายทั้งสองฝั่งมีให้แล้วนะครับ สามารถทำการพับเบาะของงานแถวสองได้โดยทำการดึงนะครับ สลักของตัวงานด้านท้ายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ทำการพับเบาะลงไปนะครับ เป็นพื้นที่ราบนะครับ ทั้งสองฝั่งอ่ะผมทำการพับให้ดูนะครับ งานท้ายนะครับ ทำการแกะสลักปุ๊บก็พื้นที่ด้านหลังครับ ก็ทำการพับราบนะครับ จะเหลือพื้นที่ในการใช้สอยของตรงงานด้านหลังนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ไฟอ่าฝาท้ายเป็นงานไฟฟ้าระบบคลิกครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับกุญแจ keyless มีให้ครบเลยนะครับ งานฝั่งขวาสภาพโดยรวมครับสวยนะครับวันนี้นะครับ สภาพแม็กนะครับ ไม่มีรอยปีนรอยฟุตบาทเลยนะครับ ให้ดูนะครับ สภาพยาง ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ โช้คแท่งเดิมนะครับ ให้ดูละโครงสร้างผมแกะให้ดูละเอียดเลยเหมือนลูกค้ารับชมเองครับที่บริษัทพยนต์นะครับรอยสปอตเป็นอาร์คผมไล่เรียงให้เลยนะครับ กลมเดิมนะครับ ด้านบน นะครับ งานด้านข้างนะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ ลูกยางยังเดือดๆครับ แล้วก็สภาพงานเสาซีนะครับ แผงประตูวัสดุนะครับ ไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับ วัสดุเป็นหนังเกรดพรีเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับไล่ตะเข็บซิลิโคน ให้ดูนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ รอยหัวน็อต ไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการนั่งให้ดูในส่วนของงานเบาะแถวสองนะครับ งาน headroom นะครับ เจ้าคันนี้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ ไฟด้านหลังจะเป็นงานไฟ แอล อี ดี ทั้ง สอง จุดแล้ว นะครับ ที่พักแขน มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำรองรับ ไอโซฟิก ให้แล้วนะครับ สภาพเบาะผมชอบมากเลยกับเจ้าตัว Honda CRV CRV คันนี้นะครับ ถือว่านั่งสบายสามารถปรับเอนเบาะได้หนึ่งระดับนะครับ ถือว่าพื้นที่ในการวางขาด้านหน้านะครับ เผื่อพื้นที่การใช้สอยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ งานสรุปด้านบนคันนี้มีให้แล้วนะครับแอร์คอนโซลด้านหลังมีให้มีพอร์ตของตัว ยู เอส บี ขนาด สองจุดห้า แอมป์ไว้ใช้งานให้ สอง พอร์ตแล้วนะครับ สภาพเบาะด้านหน้านะครับ ตึงๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ถือว่ากว้างขวาง เป็นอีกหนึ่ง segment ที่น่าใช้งานมากเลยนะครับ กับเจ้า Honda CRV สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถโทรมาสอบถามครับ รายละเอียดของตัวรถครับ หรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับ เซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ แม็กด้านหน้าฝั่งขวา สภาพเดิมนะครับ ยางเป็นปี ยี่สิบสาม แล้วทั้ง สี่ เส้นนะครับ ยางไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าว ความลึกดอกยาง ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ โช้ค แห้งเดิม ซุ้มล้อพลาสติกนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ เดี๋ยวต่อมาผมต้องการให้ดูนะครับ ในส่วนตรงงานแผงประตูด้านหน้า ฝั่งบุคคลขับ นะครับ วัสดุนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ หรือรอยฉีกขาดงานตะเข็บซิลิโคน ผมไล่เรียงให้ดูนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ลูกยางไม่มีรอยเปื่อยนะครับ รอยหัวน็อต ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับ รอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ ผมไล่เรียงให้ดูเลยนะครับ สภาพกลมเดิม นะครับ งานเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับด้านบนนะครับ ด้านล่างสติ๊กเกอร์กระดอนยางครับเบาะปรับไฟฟ้าไปทิศทาง มีตัวหนุนหลังให้พร้อมแล้วนะครับคันนี้ตัวหนุนหลังสามารถปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยคันนี้มีให้รอบคันพวงมาลัย multifunction นะครับ สามก้านสวยๆเลยคันนี้นะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทดูเครื่องยนต์คันนี้หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่าชึ่งเดียวติดเลย หน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลขไมล์หน้าจอ เก้าหมื่น โลนะครับ รถ สี่ ปีใช้งาน สองหมื่น โล ปกติของการใช้งานอยู่แล้วนะครับ หน้าปัดเป็นเรือนไมล์ของตัวตัว ที เอฟ ที เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวาปริมาณน้ำมัน ก็จะเป็นในส่วนตรงหน้าวัดที่เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ไฟหน้าเป็นงานไฟออโต้ ไฟตัดหมอกคันนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ระบบของตัวปัดน้ำฝนด้านหน้าจะเป็นงานออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้าย control เรื่องเสียง เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายวางสายฝั่งขวาเช็ค onboard มีระบบของตัว cruise control ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านเลยมาพร้อมระบบของตัวเครื่องเสียงลำโพงให้เต็มคันแล้วนะครับคันนี้นะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับคันนี้นะครับมีรองรับเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ระบบของตัว map คันนี้คันนี้มีมาให้แล้วนะครับ ระบบของตัวนำทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ กรณีติดไฟเลี้ยวนะครับ มุมอับสายตานะครับของตัว Honda Lane Watch คันนี้มีมาให้ครบจบแล้วเรียบร้อยนะครับ กล้องมองหลังนะครับคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ สามารถปรับระดับของตัวกล้องมองหลังได้นะครับสามระดับ นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบ Econ ประหยัดพลังงานมีให้มาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี เอส แอล นะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบของตัวอเบรกมือ auto brake hold ในกรณีที่ทำการติดไฟแดงฉุกเฉินชั่วคราวนะครับ ระบบเบรกโฮตัวนี้ครับจะช่วยล็อกในส่วนของตัวการขับเคลื่อนของตัวรถนะครับไม่ให้ไหลไปไหนนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับมีให้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจสามารถทำการเปิดฝาท้ายได้โดยอัตโนมัตินะครับ หรือสามารถทำการเปิดฝาท้ายด้วยโดย manual นะครับ ระบบของตัว park sensor ด้านหน้ามีให้นะครับการการเลื่อนถลายคันนี้มีให้นะครับ wireless charger นะครับคันนี้ทำการชาร์จได้ครับมีมาให้แล้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีพอร์ตของตัว ยู เอส บี สอง พอร์ตไว้ใช้งานนะครับ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์แล้วก็ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำสองล็อกนะครับ U-Box นะครับ ถาดรองคันนี้มีให้ U-Box ภายในนะครับกว้างขวางเลยนะครับ คู่มือของการใช้งาน คันนี้มีให้แล้วนะครับ มีการเข้าศูนย์นะครับ maintenance นะครับ ทุกระยะนะครับคันนี้นะครับ คู่มือของการใช้งาน อ่า มีการเข้ารอบศูนย์ maintenance ทุกระยะนะครับ คู่มือสมุดรับประกันคันนี้นะครับ มีให้ครบจบแล้วนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นวัสดุที่เป็นงานอ่าตัดง่ายด้วยทีมงานสี piano black นะครับ ตัดด้วยงานลายไม้นะครับ เฉพาะเอกลักษณ์ของตัวที่เป็นตัว อี เอส เท่านั้นนะครับ จะได้ออปชั่นตัวงานลายไม้ครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นงานไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ งานสลูปด้านบนนี่ครับ เจ้าคันนี้ครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ กับ ขับรถชมวิวนะครับ หรือเปิดงานสลูปด้านบนนะครับ คันนี้คันนี้มีมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการปิด ในส่วนของงานสลูปสักครู่นะครับ ถือว่างานสลูปค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ สามารถเปิดอ่ะได้ถึงด้านหลังเลยอ่ะผมทำการเปิดให้ดู กว้างนะครับ ถือว่าเป็นงานสลูปที่ค่อนข้างจะกว้าง ถึงด้านหลังเลยนะครับ จะเหลือพื้นที่ในการรับรับแสงแดดหรือกินลมชมวิวของตรงด้านหลัง กระจกมองกัน แผงบังแดดนะครับ กระจกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการปิด งานสรุปสักครู่นะครับ กระจกมองหลังเป็นงานตัดแสงนะครับออโต้ให้เรียบร้อย คันนี้มาพร้อมระบบของตัวความปลอดภัยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เตือนเข้าใกล้วัตถุให้นะครับ ด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับราคาเพียงแค่เนี่ยแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ กับเจ้าตัว Honda เอช อาร์ วี ไอ้โทษทีครับ Honda CRV นะครับ สองจุดสี่ อี เอส ครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ กับราคาฟรีดาวน์คันนี้ครับผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับ จะเป็นเกรดดีลเลอร์ใหญ่ครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นครับ สี่ ปี สองจุดสามเก้า นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดครับ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า ครับสำหรับ สี่ ปีนะครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับ ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทครับ แล้วก็มีบริการของการส่งรถไฟให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพานะครับมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้าของกับเจ้าตัว CRV คันนี้ด้วยกันครับ เครื่องยนต์นะครับเบนซินครับของตัว อ่า i v tech Honda นะครับหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบสามนะครับแรงม้าครับ อ่ามาพร้อมกับอ่าในส่วนของตัว แรงบิดนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับรองรับจะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ครับ อี แปดสิบห้า ตรงนี้ครับรองรับเติมได้หมดแล้วนะครับ detail ง่ายๆของการดูเครื่องยนต์นะครับหนึ่งนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องต้องนิ่งๆนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับดูจาก detail ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบรอบเครื่องนิ่งๆปกตินะครับ ต่อมาให้ดูงานฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับถ้ามีการแกะหรือการถอดสันนิษฐานก่อนว่ารถคันนี้มีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับแต่ให้ดูร่องงานแก้มฝั่งซ้าย ภายใน นะครับสภาพเดิมนะครับงานเบ้าโช้คเดิมไหมนะครับแต่ถ้างานแก้ฝั่งซ้ายสภาพเดิมนะครับคันนี้ไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีรอยการแกะหรือการถอดนะครับได้ตะเข็บซีโคนมาเลยนะครับยาวๆนะครับสภาพเดิมสติ๊กเกอร์มอก เราอยู่ครบไหมงานฝากระโปรงรูเจาะนะครับ สภาพเดิมไหมนะครับงานฝั่งขวาสติ๊กเกอร์นะครับต้องอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับงานเบ้าโช้ค mark สีนะครับซีลเดิม นะครับไล่มาข้างหน้าเลยนะครับผมไปดูคานด้านใน ว่าสภาพเดิมไหมหม้อน้ำเดิมไหมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ เบื้องต้นถ้าแบตเตอรี่เกินหนึ่งปีนะครับผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเรามีนะครับกทมนะครับผมทำการล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับหนึ่งเดือนเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอีก segment ของตัวรถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งครับตัวโฉมไม่ได้ change ครับกับเจ้า Honda CRV ครับ สองจุดสี่ อี เอส ครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถหรือพนักงานทางผมได้เลยนะครับเซเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม ครับเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมรถสวยๆครับกับทางช่องศูนย์รวมรถมือสองกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับวันนี้ครับทางเม้งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ